แล้วนะครับสามเพลงนะฮะอุ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เมื่อกี้ พี่เที่ยวมาขอบอกว่าหายเร็วๆนะฮะก็ เ, เห็นขนาดนี้แล้วก็หายแล้วนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็มีแรงทำงานต่อแล้วนะครับวันนี้มีงานต่อไม่มีสักสองสามงานไหมฮะ อยากได้อีกงั้นฝากก่อนนะ เก็บดีๆนะครับพี่ครับ <laughs> ฮะ อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค จ้าขอบคุณครับ โอ้โห ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ จ๋าขอบคุณครับ คิดถึงนะ จ๋า อ่าอ่าอ่า อ่าระวังระวังระวัง อ่ะขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อึ๊บ อ่ะนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็เรียกว่านะครับมีความสุขกันเต็มที่เนาะในวันนี้ ฮะ โอ้โอ้อันนี้ของเขา อ่ะวันนี้ก็เรียกว่าทุกคนก็หวังว่าชาวโคราชในวันนี้จะมีความสุขกันเต็มที่นะครับที่ได้พบกับริทในวันนี้นะครับก็ก่อนที่จะจากกันวันนี้นะครับนี่ก็มีเพลงสุดท้ายมาฝากกันนะครับเป็นเพลง ส่งท้ายก่อนที่ไปเรียนนั่นเองนะครับเพลงนี้เลยครับรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ ทุกเพลง ทุกเพลง เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเกิดขึ้นนะฮะ ไม่เป็นไรเป็นการถ่วงเวลาให้เราอยู่ด้วยกันนานขึ้น เมื่อเพลงพร้อมแล้วมาได้เลยครับ แสดงว่ายังไม่พร้อม อ่ะ โอเค ช่วยเรียกร้องด้วยนะครับ นาทีสุดท้ายของการพบกัน ใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไป และช่วงดีๆให้ซึมซับ ไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน ที่ว่ารักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้ว และจะมีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ เริ่มมาด้วยยินดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักอีกครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป ใครว่าความรักมันเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรายังคงแค่ไหนไม่นาน ถ้าฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทางระหว่างเราคงไม่เชื่อจางไป ที่ว่ารักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและจะมีกันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้ม ฉัน จะคอยเธอแม้นานเท่าไหร่ เพราะว่ารักที่เคยมีทำให้ชีวิตต่อไป จะทำไว้ในใจ ตลอดไป เก็บรอยยิ้มฉัน ไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเรา ปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ เริ่มมา ยินดีที่มีเธอเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาของเธอพิสูจน์ว่ารักอีกครั้ง ขอให้เธอจำตลอดไป ขอบคุณครับ